สวัสดีครับวันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการก็จะส่งของให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็จะส่งของให้ลูกค้าก็ยาดมนะครับ ยาดมสองตัวนะครับเครื่องคำนวณเสียงรุ่นยาดมสองนะครับเครื่องยาดมคำนวณสองแล้วก็ กล่องดำห้าตัวนะครับนี่นะครับวันนี้ส่งกล่องดำห้าตัวนะครับ ทางร้านเรามีหน้าร้านนะครับแล้วก็สกิดอันนี้สกิดลูกค้าสั่งไปห้าชุดนะครับขนาดห้าหุ่นครับลูกขาวสั่งหกนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็นี่นะครับที่ชาร์จมัน ส่วนแก่คู่กับสิบเอ็ดนี่ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับจะสั่งของนะครับ
มีส่งต่างประเทศ
นะครับ อันนี้ก็ส่งต่างประเทศเขาเหมานะครับเป็นเจ้ามือครับเหมาไป อย่างละสิบชุดนะครับอย่างละสิบชุดนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คของนะครับส่วนต่างประเทศเนี่ย เก็บเงินปลายทางไม่ได้นะครับผมให้ลูกค้าโอนเงินมาก่อนส่วนพวกนี้ผมจะเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ลูกค้า ของ ถึงพรุ่งนี้นะครับของถึงพรุ่งนี้อันนี้วัดดวงนะครับวัดดวงเขาก็จะแถมอันนี้เราแถมให้เขานะครับวัดดวงเราแถมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับถ้าลูกค้าสั่งเครื่องเนี่ยเราจะแถมนะครับอันนี้ก็ สั่งสามหลายเจ้านะครับไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับอันนี้อันนี้เจ้าเดียวนะครับสกิดเนี่ยเจ้าเดียวอันนี้ห้าเจ้านะครับยาดมด้วยนะครับ ยาดมอีกสองเจ้าเป็นเจ็ดเจ้านะครับ เพราะว่ายาดมผมเพิ่งของเพิ่งเข้ามานะครับของเพิ่งเข้ามาก็สั่งหลายวันแล้วครับโทษทีนะครับที่ว่าสั่งไว้ได้ของยังไม่ได้ก็รอลูกทางร้านเรานะครับ ก็ส่วนร้านไฮโลช่างเชียรก็ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาดูหน้าร้านว่าแวะชมเล่นนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับแวะเข้ามาชมมาเล่นดูนะขอความรู้นะครับเราก็จะสอนนะครับขอความรู้ได้นะครับ มาดูเป็น วิทยาทานนะครับ ว่าวิธีการเล่นอะไรยังไงนะครับแล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สอง สี่ สองนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับอีกเบอร์นึงก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูนะครับ ทางเราจะมีหน้าร้านนะครับ แล้วก็นะครับ เข้ามาดูได้นะครับเข้ามาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับเข้ามาเล่นได้ทักทายได้นะครับเข้ามานั่งกินกาแฟก็ได้นะครับ ดูนะครับ เข้ามานะครับตอนนี้ก็ ฝาจอนะครับอันนี้ก็ลูกค้าส่งมานะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมานะครับฝาจอนะครับ นะครับส่งมาจากบุรีรัมย์นะครับมาซ่อมนะครับงานซ่อมนะครับ ส่วนอันนี้ก็โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ก็ ส่งมาซ่อมเหมือนกันนะครับว่าชาร์จไฟไม่เข้านะครับอันนี้ อันนี้ก็ชาร์จไฟไม่เข้าถ้า เอ่อโทรศัพท์ฝาจอ โทรศัพท์ฝาจอถ้าชาร์จไม่เข้า เอาไปแช่นะครับ เทคนิคนิดนึงนะครับ เอาไปแช่ในตู้เย็นช่องฟิตประมาณสักสิบนาทีนะครับ เรามาชาร์จมันจะเข้านะครับ เมื่อกี้มันชาร์จไม่เข้านะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เข้านะครับ เมื่อกี้มันชาร์จไม่เข้านะครับ ผมก็ใช้เทคนิคเอาไป บางทีมัน บอกไม่ถูกนะ ผมลองแช่แล้วมันชาร์จไฟเข้า ผมก็เลยแช่บอกลูกค้านะครับ ถ้านานๆเล่นปุ๊บมันชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เบื้องต้นดูที่สายก่อนนะครับ ถ้าสายดีก็โอเค ถ้าสายไม่ดีก็เปลี่ยนสายแล้วก็ถ้าชาร์จไม่เข้าไปแช่ตู้เย็นช่องฟิตไว้เลยนะครับ อ่าโอเคครับมีโต๊ะทำงาน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแวะผ่านมาชมหน้าร้านเรามีหน้าร้านนะครับ ร้านช่างเชียรเรามีหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ มีหลายอย่างนะครับ เข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาดูนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ ขอบคุณนะครับ